อะไร
อะไรนะ จัง
ฮะคะ
ได้ข่าว
คะ
ซัทจังตบพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่อ้าวอ้าวพี่ออนอ้าวพี่ออนไม่สิหนูหนูไม่สิไม่ใช่
เราอยากตบกันกลางไลฟ์ซัทจัง
ไม่ไม่ไม่หนูไม่ตบพี่ออน
ส่วนเนย no สน no care นั่งกินน้ำอยู่
พี่คะมีมีโทรศัพท์เขา
โอ้ยไม่
บอกเขาไปมุกว่าเราตบกันมุก
สจังสจังขอขอขอประโยคนั้นหนึ่งที
ตบไหมตบไหมตบไหม
ตลก
อ่า
สจังโตโตขึ้นจะเป็นใคร
โตขึ้นจะเป็นใครดีล่ะ
ใครก็อย่าเป็นพี่นะ
<laughs> มีตั้ง มีมีตั้งสองคนให้เลือกโตขึ้น
คุณไข่ก็ได้
อ้าว
คุณไข่คุณไข่บวกพี่ออน
<laughs> ดีมาก
ตลก
เป็นประโยคที่
แต่ตลกอะตลกจริง
เห็นเห็นข่าวแล้วก็เอ๊ะ
คือเห็นแล้วขำแรงมาก
ไม่คือ ก่อนก่อนที่ข่าวจะเอาไปเขียนอะเราเห็นตั้งแต่ Facebook อันนั้นแล้วเออ
อ้าวจริงเหรอ
ก็คือเหมือนเขาแคปส่งมาเขาก็แบบ
อ่า
เออ
คือสร้างมาเพื่อเพื่อ
น่าจะปั่น
คือคือเราก็เห็นข่าวแล้วเราก็ตลกกันนะ
เพื่อ
ไม่คือเห็นโพสต์ไม่พอใช่ป่ะแล้วก็เหมือนคอมเมนต์อะ
ใช่มันไม่ใช่เรื่องจริง
ออแกไนก็เห็นอุ้ย
อืม
ยังฮา
แต่แต่คือที่ขำมากคือหนูเป็นคนลงลงสนามลง
เออสตังค์มัน
หนูลงสนามเดี๋ยวนะเราพี่เชอร์คือแต่งหน้าอยู่เดี๋ยวนะ
ตลกอ่ะ
ซัดบอกเขาไปซัดตบซัดตบเป็นตบลูกปิงปอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากอยาก